Suzuki W2000 นี่คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่แปลกที่สุดและล้ำที่สุดในยุค 70 โดยใช้เครื่องโรตารี่แบบที่พบในรถสปอร์ตอย่าง Mazda RX-7 ไม่ใช่เครื่องลูกสูบเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป Suzuki พัฒนา W2000 เพื่อโชว์แนวคิดว่าถ้าเอาเครื่องโรตารี่มาใส่มอเตอร์ไซค์จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์คือเสียงเดินเบาที่เนียนจัดไม่มีการสั่นสะท้านรบกวน และรอบลากยาวแบบลิ้นเดียวหมุน แต่ปัญหาคือเครื่องร้อนง่ายกินน้ำมันมาก และซ่อมบำรุงยาก จนทำให้โครงการนี้ไม่ถูกผลิตจริงในจำนวนมาก ถึงอย่างนั้น W2000 ก็ยังถูกจดจำในฐานะรถต้นแบบที่กล้าท้าทายกฎเดิมๆ และเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์โรตารี่หายากที่สุดที่นักสะสมทั่วโลกตามหา นี่คือ Suzuki W2000 หลักฐานชิ้นสำคัญของยุคที่ผู้ผลิตกล้าคิดกล้าลอง และกล้าหลุดกรอบอย่างแท้จริง